เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ดังคลืดคราดเหนือศีรษะ ทั้งสองเดินเรียงกันไปตามทางดินแคบๆที่ทอดลึกเข้าไปในป่าใหญ่ เหนื่อยไหมมิ้น ต้นหันมาถามภรรยาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเหมือนปกติ รอยยิ้มบนใบหน้าดูเหมือนคนสามีรักภรรยา แต่ในอกกลับคุกรุ่นด้วยความคิดชั่วที่เตรียมการไว้นาน มิ้นเป็นหญิงสาววัยสามสิบต้นๆที่ทุ่มเทให้สามีตลอดหลายปี เธอไม่เคยรู้เลยว่าคนตรงหน้าเคยรักใครอยู่ก่อน และไม่รู้ว่าแผนวันนี้คือแผนร้ายที่จะพรากชีวิตเธอ ไม่เหนื่อยหรอกพี่ต้นป่านี้สวยดีนะ เธอพูดพลางกวาดตามองต้นไม้สูงใหญ่ หญ้าขึ้นรกและเสียงนกป่าก้องกังวานอยู่รอบๆ ต้นยิ้มบางๆ ก็ดีแล้วมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง แต่ในใจของเขานั้นทุกอย่างถูกวางแผนไว้อย่างละเอียด เขาเลือกทางป่าที่ไม่ค่อยมีใครเดิน ใช้เวลาศึกษาเส้นทางอยู่หลายวัน จุดหมายคือหน้าผาสูงชันที่มีลมแรงและไม่มีราวกั้น เขาคิดว่าถ้าผลักมิ้นตกลงไปก็จะเป็นเพียงอุบัติเหตุ คนจะสงสารเขาแทนที่จะสงสัย และเงินประกันก็จะเข้ากระเป๋าเขาอย่างง่ายดาย ต้นแอบเหลือบมองนาฬิกาข้อมือ นี่คือเวลาที่เขานัดกับแฟนหนุ่มไว้ เพื่อนร่วมงานที่คบหากันลับๆตั้งแต่ก่อนแต่งงานกับมิ้น ชายคนนั้นชื่อภพ ทั้งคู่แอบไปมาหาสู่กันในโรงแรมต่างจังหวัด ใช้ข้ออ้างเรื่องงานประชุมเสมอ ต้นเกลียดชีวิตคู่ที่พ่อแม่บังคับให้แต่งงานกับมิ้น เขาแค่รอเวลาที่จะหลุดพ้น ทางนี้แคบจังเลยพี่ต้นระวังนะ มิ้นเดินนำเล็กน้อยมือหนึ่งเกาะกิ่งไม้ช่วยพยุงตัว อีกมือดึงสายเป้ที่สะพายอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เดินตามเอง เขาก้าวช้าๆและคำนวณระยะ เขาจำได้ว่าตรงหน้ามีแผ่นหินยื่นออกไปเหมือนแท่นชมวิว แต่ข้างล่างคือเหวลึกเกิน ยี่สิบ เมตร เสียงน้ำไหลจากลำธารลึกเบื้องล่างดังก้อง เขารู้ว่าไม่มีใครมาเจอศพง่ายๆ เมื่อถึงจุดนั้นมิ้นยืนมองวิวอยู่พอดี สวยจังเลยพี่ต้น เธอหันมายิ้มตาเป็นประกาย ความไว้วางใจเต็มเปี่ยม โดยไม่รู้เลยว่าคนข้างหลังคิดอะไรอยู่ ต้นยืนห่างออกไปก้าวหนึ่งสูดลมหายใจลึก หัวใจเต้นแรงเหมือนกลอง เขายกมือขึ้นเหมือนจะจับไหล่เธอ แล้วก็ผลักแรงๆโดยไม่ลังเล เสียงร้องสั้นๆของมิ้นแว่วขึ้น ก่อนที่ร่างเธอจะหายลับลงไปด้านล่าง พร้อมเสียงกระแทกดังสะท้อนในเหว ต้นยืนนิ่งมองลงไปแต่ไม่เห็นอะไร นอกจากไอหมอกและเสียงน้ำกระทบโขดหิน เขารู้ว่าจบแล้วไม่มีใครเห็นไม่มีใครสงสัย เขาสูดหายใจอีกครั้งก่อนจะเดินกลับไปทางเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สามวันต่อมา ต้นกลับถึงบ้านในตัวเมือง เขาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติที่เพิ่งสูญเสียภรรยา ทำทีเป็นเศร้าโทรแจ้งตำรวจว่ามิ้นตกหน้าผา เจ้าหน้าที่กำลังค้นหาศพ แต่เขาก็รู้ว่าคงยากจะเจอเร็วๆนี้ ภพย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านทันที อย่างน้อยก็ไม่ต้องแอบอีกแล้ว ต้นพูดกับภพในคืนแรก แค่รอให้เรื่องเงียบทุกอย่างก็จะเป็นของเรา ทั้งสองอยู่กินกันอย่างเปิดเผยภายในบ้านหลังเดิม เสียงหัวเราะคิกคักดังตามห้อง เหมือนคู่รักเพิ่งแต่งงานใหม่ ต้นเริ่มวางแผนอนาคตว่าจะใช้เงินประกันชีวิตของมิ้น ไปทำธุรกิจเปิดร้านกาแฟกับภพ แต่ในเช้าวันที่สามเขาเริ่มสังเกตสิ่งประหลาด ที่หน้าต่างห้องครัวมีแมลงวันบินวนอยู่สามสี่ตัว ต้นคิดว่าอาจเป็นเพราะเศษอาหาร เขาจึงเอาผ้ามาตีตีไล่มันบินออกไปแล้วก็กลับมาใหม่ เขาไม่ใส่ใจ ตอนบ่ายแมลงวันมากขึ้นเป็นสิบสิบตัว มันตอมขอบโต๊ะมุมประตู และแม้แต่ข้าวของในห้องนอน ต้นเริ่มรู้สึกรำคาญ เขากับภพช่วยกันทำความสะอาดบ้านทั้งหลัง ทิ้งขยะออกไปแต่แมลงวันก็ยังอยู่ บ้านแกอยู่ดีๆ ทำไมมีแมลงวันเยอะจังวะ ภพพูดพลางปัดแมลง ไม่ได้ทิ้งซากอะไรไว้ใช่ไหม ไม่มีหรอก กูทำความสะอาดหมดแล้ว ต้นเริ่มหงุดหงิด คืนนั้นต้นนอนไม่ค่อยหลับ เสียงแมลงวันหึ่งหึ่งดังอยู่ข้างหูทั้งคืน เขาลุกขึ้นมาดูไม่เจออะไรนอกจากเงาดำเล็กๆเกาะตามผนัง เช้าวันที่สี่แมลงวันยิ่งเพิ่มจำนวนจนเหมือนฝูงเล็กๆเต็มบ้าน เขาเริ่มสังเกตว่ามันไม่ได้ตอมของกิน มันบินวนรอบตัวเขาแทน และบางครั้งก็เกาะแขนหรือขาแล้วเหมือนกัด เขาตกใจเผลอตบมันตายไปตัวหนึ่ง เมื่อหยิบขึ้นมาดู หัวของมันไม่เหมือนแมลงวันธรรมดา หัวนั้นเป็นหัวเล็กๆของผู้หญิง ผมยาวดำปรกหน้าริมฝีปากซีดกรามเบี้ยวเหมือนคนกระแทกของแข็ง ต้นเบิกตากว้างจนแทบล้นเบ้าหัวใจเต้นแรง เขาทำหล่นแล้วถอยหลังชนกำแพง ภพเดินออกมาจากห้องน้ำถามว่าเป็นอะไร กูกูเห็นแมลงวันหัวมัน ภพหัวเราะ เฮ้ยไม่ใช่ละมึงคงเครียด แต่ต้นไม่หัวเราะ เขาเดินไปล้างมือที่อ่างเหมือนจะล้างคราบเลือดที่ไม่มีอยู่จริง ภาพหัวเล็กๆนั้นติดตาเขาไปตลอดทั้งวัน ตั้งแต่นั้นฝูงแมลงวันก็เริ่มเปลี่ยน เสียงหึ่งหึ่งกลายเป็นเสียงคล้ายกระซิบเบาๆเรียกชื่อเขา ต้นต้น บางครั้งได้ยินเหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้ ในคืนวันที่ห้าเขาตื่นขึ้นมากลางดึก ภพนอนอยู่ข้างๆเขามองขึ้นไปที่เพดาน มีแมลงวันนับร้อยตัวเกาะหนาแน่นเหมือนพรมดำๆแล้วค่อยๆร่วงลงมาเกาะตามแขนขาเขา ไปให้พ้นเขาตะโกนปัดป่าย แต่ยิ่งปัดยิ่งมีเพิ่ม ภพสะดุ้งตื่นเห็นภาพนั้นถึงกับร้องโวยอะไรวะเนี่ย ต้นวิ่งไปที่ครัวหยิบสเปรย์ฆ่าแมลงมาฉีด จนบ้านอบอวลไปด้วยกลิ่นสารเคมี แมลงวันบางส่วนร่วงลงพื้น แต่ส่วนใหญ่กลับบินวนแล้วแผ่ขยายใหญ่กว่าเดิม ตอนเช้าเขาพยายามโทรหาตำรวจโทรหาหมอดูโทรหาพระ แต่ไม่มีใครช่วยได้ ต้นเริ่มเห็นภาพหลอนในกระจก มิ้นยืนอยู่หลังเขาใบหน้าช้ำเลือดคล้ายตอนตกเหว แต่ทันทีที่หันกลับไปก็ไม่มีใคร วันที่หกแมลงวันไม่เพียงกัด แต่เริ่มเจาะผิวเขาเหมือนจะกินเลือด เขารู้สึกแสบตามต้นแขนและลำคอ เห็นเป็นรูเล็กๆเหมือนถูกเข็มจิ้ม ภพพยายามหนีออกจากบ้านแต่ประตูเหมือนล็อกเอง เขาเปิดไม่ออก แกทำอะไรกับเมียแกไว้ ภพตะโกนอย่างสติแตก กูไม่อยู่แล้วกูจะไป อยู่ก่อนสิภพ มันไม่ใช่อย่างที่มึงคิด ต้นพยายามจับแขนเขาแต่ภพสะบัดหนี วิ่งไปที่หน้าต่างกระโดดออกไปแล้วหายไปในความมืด ต้นเหลืออยู่คนเดียวในบ้าน กับฝูงแมลงวันที่หนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก เสียงกระซิบแผ่วเบากลายเป็นเสียงกรีดร้อง คืนชีวิตกูมาต้น เขารู้แล้วว่ามันคือการล้างแค้นของมิ้น วิญญาณของเธอกลับมาในรูปแมลงวันทุกตัว ทั้งหัวเล็กๆที่เห็นทั้งฟันแหลมที่กัดเขา ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเธอ วันที่เจ็ดบ้านทั้งหลังกลายเป็นรังแมงวันสีดำหนาทึบ มันเกาะเต็มผนังเพดานพื้นบ้าน พอเขาเดินก็เหมือนเดินบนพรมที่มีชีวิต มันพุ่งเข้าหาเขาพร้อมกันเป็นฝูงใหญ่ ต้นวิ่งขึ้นชั้นสองพยายามปิดประตูห้องนอน แต่แมลงวันเล็ดลอดช่องประตูเป็นสายดำๆ มันเข้าหูเข้าจมูกเข้าปาก เขาพยายามตะโกนแต่เสียงขาดหาย เขารู้สึกถึงร่างเล็กๆนับร้อยเจาะเข้าไปใต้ผิว ขอโทษ มิ้น พี่ขอโทษ เขาร้องให้ดิ้นทุรนทุรายแต่ไม่มีใครช่วย ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นก่อนล้มลง คือเงาของมิ้นในชุดเดิมยืนอยู่ตรงปลายเตียง ใบหน้าซีดและเต็มไปด้วยรอยช้ำ เธอยิ้มบางๆก่อนฝูงแมลงวันจะคลุมร่างเขาจนหายไปทั้งคน รุ่งเช้าเพื่อนบ้านได้ยินเสียงหึ่งๆดังลั่นมาจากบ้านต้น แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไป เพราะกลิ่นเหม็นสาบแรงราวกับซากสัตว์นับสิบ ภายในบ้านไม่มีใครพบต้นอีกแล้ว มีเพียงฝูงแมลงวันบินวนออกมาที่หน้าต่าง เป็นสายยาวเหมือนควันดำ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของข่าวลือในหมู่บ้าน บ้านหลังนั้นกลายเป็นบ้านต้องสาป ใครเข้าไปจะได้ยินเสียงกระซิบของผู้หญิงเรียกชื่อ ต้นต้น พร้อมฝูงแมลง เรื่องสั้นจบแล้วครับ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อีกทั้งยังเป็นกำลังใจ ให้ผู้สร้างด้วยขอบคุณครับ